สุภาษิตบทที่30ข้อที่4ใครเล่าได้ขึ้นสวรรค์และลงมาใครรวบรวมลมเอาไว้ในอุ้งมือของตนใครเอาเสื้อผ้าห่อห้วงน้ำไว้ใครสถาปนาสุดปลายแผ่นดินโลกผู้นั้นชื่ออะไรและบุตรของผู้นั้นชื่ออะไรท่านต้องรู้แน่ข้อนี้ยังคงต่อเนื่องมาจากข้อก่อนหน้านี้ในบทนี้เป็นถ้อยคำของอากูซึ่งเขียนถึงปัญญาให้กับคนทั้งหลายได้อ่านแล้วก็ได้รับรู้ดูเหมือนเขาพูดกับลูกของเขาหรือใครก็ไม่รู้2คนนะฮะไม่ได้บอกรายละเอียดไว้ชื่ออีทีเอลและก็อูคานในข้อที่1ที่บอกเอาไว้อากูเริ่มต้นบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยช่างโง่เขลาไม่สามารถเรียนรู้ปัญญาจากพระเจ้าได้เลยไอ้ความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยไม่มีทางเข้าใจปัญญาที่แท้จริงจากพระเจ้าได้เลยนอกจากพระเจ้าจะสำแดงแก่เขาเท่านั้นเขาก็เริ่มอธิบายในข้อที่4นี้ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นโดยเป็นคำถามเพื่อจะยืนยันว่าถ้าใครฉลาดก็บอกมาสิซึ่งปรากฏว่าไม่มีใครฉลาดที่จะมีปัญญาอย่างจากเบื้องบนนั้นได้อย่างแท้จริงคนที่อากูพูดถึงในข้อนี้บอกว่าใครที่เป็นอย่างนั้นใครอย่างนั้นก็คือเราก็อ่านดูก็รู้ใช่ไหมคือพระเจ้านั่นเองในข้อนี้ชี้ให้เห็นว่าการรู้จักกับพระเจ้าเป็นรากฐานของปัญญาที่แท้จริงอากูเขาไม่ได้บอกว่าเขาได้ไปถึงจุดสุดยอดของปัญญาเขาได้รู้จักปัญญาแล้วไม่ใช่แต่เขากลับบอกว่าโอ้เขาเนี่ยช่างไม่รู้ปัญญาเสียเลยเขาไม่รู้อะไรเลยเป็นความถ่อมใจของเขาที่รู้ตัวว่าตัวเองไม่รู้เขาอาจจะฉลาดอาจจะเขียนหนังสือหลายเล่มหรืออาจจะทำอะไรมามากมายก็ตามแต่เขารู้ความจริงว่าใช่ตัวเขาเองไม่มีทางรู้จักปัญญาของพระเจ้าได้นอกจากพระองค์ผู้นั้นแหละผู้ที่ได้รวบรวมลมไว้ในอุ้งมือได้ห่อทะเลไว้ด้วยผ้าของพระองค์ด้วยอุ้งพระหัตถ์ของพระองค์ผู้นั้นแหละคือผู้ที่มีปัญญาอย่างแท้จริงอากูชี้ให้เห็นว่าพระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่มีความเข้าใจอย่างสมบูรณ์มนุษย์ไม่เข้าใจอะไรเลยและเขาชี้ให้เห็นถึงความจำกัดของมนุษย์ว่ามนุษย์มีขีดจำกัดที่จะพบกับปัญญาที่แท้จริงปัญญาของมนุษย์มันใช้การไม่ได้แล้วก็มันไม่ได้เรื่องเลยเขาถามว่าใครขึ้นไปบนสวรรค์แล้วกลับลงมามีใครเอ่ยที่ขึ้นไปรับความรู้จากพระเจ้าได้แล้วเอาความรู้นั้นมาสื่อสารกับมนุษย์ไม่มีเลยขนาด2คนในโลกนี้มี2คนที่ขึ้นสวรรค์เป็นๆเราพอนึกออกไหมครับในพระคัมภีร์มีอยู่2คนที่ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็นเลยยังไม่ทันตายเลยก็คือเอโนกกับเอลียาขึ้นไปแล้วก็ยังไม่ได้กลับลงมาเพื่อจะบอกสิ่งที่รู้เลยใช่ไหมคนอื่นๆไม่เหลือเลยใช่ไหมไม่มีใครที่สามารถขึ้นไปบนสวรรค์แล้วไปเอาความรู้จากพระเจ้าลงมาได้คืออากูบอกว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีปัญญาขณะเดียวกันปัญญาแท้อยู่ที่พระเจ้ามนุษย์อย่าว่าแต่มีปัญญาเลยมนุษย์ไม่สามารถขึ้นไปเอาปัญญาจากพระเจ้าลงมาด้วยซ้ำไปอ้าวแล้วทีนี้ก็หมดกันนะสิมนุษย์จะได้รับปัญญาได้ยังไง ไม่มีทาง โดยการเริ่มต้นของมนุษย์เอง มนุษย์ไม่สามารถริเริ่มขึ้นไปเอาปัญญาจากพระเจ้าได้เลย เพราะว่าไม่มีใครสามารถขึ้นไปบนสวรรค์แล้วก็เอากลับลงมาสอนได้ เอามาบอก เอามาใช้ได้ แต่ปัญญาที่แท้จริงเกิดจากการที่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดผู้มีปัญญาเนี่ยลงมาแล้วเปิดเผยสำแดงปัญญานั้นให้แก่เรา โอ้โห สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามหาศาล เป็นหนังสือที่มีค่ามากที่สุดในโลก เพราะว่าเราไม่ต้องขึ้นไปบนสวรรค์ไปเอาปัญญานี้ แต่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ลงมาและเอาปัญญานี้เนี่ยมาสู่มนุษย์ก็คือพระคำของพระเจ้า โอ้พระคำของพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและมีค่าจริงๆ ในพระคัมภีร์ชี้เห็นว่าพระเยซูคริสต์นั่นแหละคือปัญญาของพระเจ้า คือผู้ที่นำปัญญาของพระเจ้ามาสำแดงแก่มนุษย์ ดังนั้นยิ่งเรารู้จักกับพระเยซูมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเข้าใจปัญญาที่แท้จริงมากเท่านั้น ไม่มีใครเลยที่จะขึ้นไปบนสวรรค์แล้วเอาความรู้นั้นลงมายกเว้นผู้เดียวก็คือพระเยซู เพราะว่าพระเยซูเป็นเจ้าของฟ้าสวรรค์พระองค์จะขึ้นไปบนสวรรค์และเอาความรู้จากสวรรค์มาสำแดงแก่เราได้เมื่อไหร่ก็ได้ ขอบคุณพระเจ้า ในเชิงกายภาพ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ มารับสภาพเป็นมนุษย์ และเมื่อพระองค์มารับสภาพเป็นมนุษย์นั้น พระองค์ได้นำปัญญาจากสวรรค์มากับพระองค์ ด้วยเหตุนี้ถ้อยคำคำสอนและสิ่งที่พระองค์ประกาศนั้นจึงเป็นปัญญาที่แท้จริงจากเบื้องบน มันเป็นสิ่งที่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ แม้นวันนี้เรารู้แล้วเราก็ยังงงๆว่ามันเป็นไปได้ยังไง พระเยซูมาสำแดงพระปัญญาของพระเจ้า พระปัญญาของพระเจ้าทำอะไรรู้ไหม ในเอเฟซัสบอกว่าพระองค์สำแดงพระปัญญาของพระเจ้าเพื่อให้เหล่าบรรดาทูตสวรรค์ทั้งหลายที่มีฤทธิ์มากทั้งหลาย ไม่ว่าวิญญาณอะไรก็ตาม ต้องตกตะลึงในพระปัญญาของพระเจ้า พระองค์นำข่าวประเสริฐมา ข่าวประเสริฐคือมีผู้หนึ่งมาตายบนไม้กางเขน และคนที่เชื่อวางใจในผู้นั้นบาปของเขาก็ถูกเอาออกไปได้ อันนี้ก็งงมาก ก็คือว่า พระเยซูตายก็ตายไปเนาะ แล้วเราก็อยู่ตรงนี้ แล้วพระองค์ตายแล้วบาปเราหายไปได้อย่างไร มันจะลอยไปยังไง เอ้ยพระองค์ก็ตายไปเมื่อ 2,000 ปีก่อน แล้ววันนี้มันผ่านมาตั้ง 2,000 ปีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา มันจะเอาบาปเราไปได้ยังไงขณะเดียวกันก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ไม่เคยแบบว่าส่งมอบบาปให้พระเยซูแบบอยากเป็นตัวตนเป็นแล้วไอ้บาปเนี่ยเราล้างเท่าไหร่มันก็ล้างไม่ออก ทำยังไงก็ไม่หาย แล้วมันทำอย่างนี้ได้ไง สรุปจนวันนี้พวกเราก็ไม่เข้าใจ ซึ่งก็ไม่ต้องเข้าใจก็ได้ แต่เราเชื่อว่าเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์บาปของเราได้รับการอภัยแล้ว แต่มันเป็นปฏิกิริยาเคมีหรือทางฟิสิกส์หรือทางกายภาพอะไรต่างๆให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ไงไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ รู้แต่ว่าฉันเชื่อว่าเป็นเช่นนั้น แล้วก็พอเราเชื่อสิ่งนั้นก็ปรากฏเป็นจริงในช่วงเราใช่ หลังจากเราเชื่อว่าพระเยซูเอาบาปมาไปจากเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในจิตใจจิตวิญญาณของเราชีวิตของเราเริ่มเปลี่ยนใหม่มันเปลี่ยนได้จริงๆ แต่ครั้นจะให้อธิบายมันไม่เข้าใจเกินกว่าที่จะเข้าใจ เราเข้าใจเฉพาะสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่เราเท่านั้นเอง สมมุตินี่เป็นความรู้ทั้งหมดพระองค์เปิดเผยแก่เราแค่เนี้ยเราก็เข้าใจอยู่แค่เนี้ยเราไม่สามารถเข้าใจนอกเหนือจากสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยแก่เราได้ ข้อนี้ถามต่อไปว่าใครสามารถควบคุมลมไว้ ในมือได้ไม่มีสิ่งทรงสร้างใดๆสามารถที่จะสั่งลมให้หยุดหรือให้มันพัดตามที่ต้องการได้แม้แต่ซาตานก็ไม่มีอำนาจที่ทำเช่นนั้นได้ซาตานมันทำได้ก็ต่อเมื่อพระเจ้าอนุญาตให้มันทำดังนั้นมันไม่สามารถทำได้มีแต่พระเจ้าเท่านั้นแต่เพียงผู้เดียวในข้อนี้อากูชี้ให้เห็นถึงฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระเจ้าสดุดี137บอกว่าพระองค์ทรงทำให้เมฆลอยขึ้นจากสุดปลายแผ่นดินโลกทรงทำฟ้าแลบให้แก่ฝนทรงนำลมออกมาจากพระคลังของพระองค์ลมก็ออกมาจากคลังของพระเจ้าพระองค์เตรียมเอาไว้พระองค์ทำให้เมฆไปไหนแต่ไหนแล้วแต่ตามที่พระองค์ทรงสั่งเนี่ยคือสิ่งที่พระองค์ทรงทำเมื่อพระเยซูเสด็จมาเป็นมนุษย์อยู่กับเหล่าสาวกเกิดพายุใหญ่แล้วพระเยซูห้ามลมพายุสาวกตกใจมากโอ้โหต้องเป็นพระเจ้าแน่ๆเลยต้องเป็นพระบุตรของพระเจ้าเท่านั้นแม้กระทั่งลมและพายุก็ยังเชื่อฟังพระเยซูอากูถามต่อไปว่าแล้วมีใครไหมที่สามารถกักน้ำเอาไว้ในเสื้อคลุมของตนหมายถึงมีใครไหมสามารถกักเมฆฝนเอาไว้ไม่ให้ฝนตกหรือจะให้ตกควบคุมให้มันเป็นแบบนี้ตามที่ต้องการหรือมีใครไหมสามารถควบคุมทะเลได้ไม่มีใครสามารถทำสิ่งนี้ได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้นพระองค์ทรงทำให้ท้องฟ้ามืดมิดหรือสว่างสดใสได้แล้วแต่พระองค์พระองค์ควบคุมน้ำได้อย่างสมบูรณ์ตามพระทัยของพระองค์ในโยบบทที่26ข้อที่8บอกว่าพระองค์ทรงมัดน้ำเอาไว้ในเมฆทึบของพระองค์และเมฆก็ไม่ปริออกเพราะน้ำนั้นพระองค์มัดน้ำเอาไว้และน้ำก็อยู่อย่างนั้นเวลาผมเห็นเมฆบนท้องฟ้าผมก็แปลกใจมากมันใหญ่โตมโหฬารเลยนะเพราะว่าเครื่องบินเวลาบินเข้าไปในเมฆมันก็หายไปลำนิดเดียวเนาะเครื่องบินตอนอยู่ที่ airport เราก็เห็นว่ามันใหญ่เนาะแต่พอไปอยู่บนเมฆนิดเดียวโอ้เมฆมันก้อนใหญ่ขนาดไหนแล้วหนำซ้ำนะตอนใกล้ๆฝนจะตกมันท้องฟ้ามืดมิดเลยนะแล้วพอเทน้ำลงมามหาศาลโหน้ำไม่รู้กี่ล้านตันเนาะมันลอยอยู่บนนั้นได้ยังไงมันคงเป็นเรื่องประหลาดมหาศาลเลยที่รถแทรกเตอร์1ล้านคันลอยอยู่บนอากาศได้อย่างนั้นนะแต่พระเจ้าทรงทำอย่างนั้นนะพระองค์ทรงทำตามพระประสงค์ของพระองค์ดังนั้นในอิสยาห์บทที่52พระเจ้าถามคนอิสราเอลว่ามือของเราสั้นเกินกว่าที่จะไถ่ถอนได้หรือเราไม่มีกำลังจะช่วยกู้ได้หรือเราทำให้น้ำทะเลแห้งด้วยการกำลาบของเราเราทำให้แม่น้ำทั้งหลายเป็นถิ่นทุรกันดารถ้าพระเจ้าของเราทรงยิ่งใหญ่ทรงสามารถควบคุมน้ำบนท้องฟ้าและน้ำในทะเลได้ตามพระประสงค์ของพระองค์มือของพระองค์สั้นเกินไปหรือที่จะไถ่ถอนเราพระองค์ไม่มีกำลังที่จะช่วยกู้เราให้พ้นจากปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เรากำลังเจออยู่หรือพระองค์ทรงทำได้อย่างแน่นอนและพระองค์ผู้ทรงรักเราพระองค์จะทำอย่างนั้นอย่างแน่นอนในอิสยาห์บทที่40ข้อที่12พูดทำนองเดียวกันคล้ายๆกับอากูที่พูดในข้อนี้ใครตวงน้ำทั้งหลายด้วยอุ้งมือของตนมีใครไหมคำตอบก็คือไม่มีนอกจากพระเจ้าใครวัดฟ้าสวรรค์ได้แค่คืบเดียวใครบรรจุผงคลีดินของแผ่นดินโลกเอาไว้ในถังตวงก็คือเอารวบรวมดินทั้งโลกเอาไว้ในถังตวงของพระองค์ใครชั่งภูเขาด้วยตาชั่งและชั่งบรรดาเนินเขาด้วยตาชูไม่มีใครนอกจากพระเจ้าของเราข้อนี้อากูยังคงพูดเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าใช่ ไม่มีใครทำอย่างนั้นได้นอกจากพระเจ้าด้วยเหตุนี้ไม่มีใครที่มีปัญญาที่แท้จริงนอกจากพระเจ้าปัญญาที่แท้จริงอยู่ในพระเจ้าเท่านั้นข้อที่4นี้อากูถามอีกคำถามหนึ่งบอกว่าใครสถาปนาที่สุดปลายแห่งแผ่นดินโลกใครเป็นผู้กำหนดขอบเขตของแผ่นดินโลกใครหนอเป็นผู้สร้างแผ่นดินและกำหนดเขตว่าแผ่นดินมาแค่นี้นะที่เหลือเป็นมหาสมุทรนะมหาสมุทรมาแค่นี้นะห้ามเกินมานะนี่เป็นแผ่นดินไม่มีใครที่ทำอย่างนี้ได้นอกจากพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดพระเจ้าถามโยบในโยบบทที่38ข้อที่4บอกว่าโยบเจ้าอยู่ที่ไหนเมื่อเราวางรากฐานของแผ่นดินโลกบอกมาเลยถ้าเจ้ามีความเข้าใจพระเจ้าบอกโยบว่าถ้าโยบมีความเข้าใจมีปัญญาจริงๆยังไม่ต้องบอกหรอกนะว่าโลกเนี่ยสร้างได้ยังไงแค่บอกมาว่าตอนที่เราสร้างโลกเนี่ยเจ้าอยู่ที่ไหนโยบก็งงตอนนั้นอยู่ที่ไหนวะนะตอนนั้นแม่ก็ยังไม่เกิดนะโลกก็ยังไม่มีด้วยซ้ำไปนะแล้วตัวโยบเนี่ยอยู่ที่ไหนโยบก็ตอบไม่ได้คืออย่าว่าแต่เราจะเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเลยแค่เราอยู่ตรงไหนตอนที่พระเจ้าสร้างเรายังไม่รู้เลยแล้วเราจะมีปัญญาเข้าใจความล้ำลึกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างได้อย่างไรวันนี้ก็เช่นเดียวกันเราจะเข้าใจได้ยังไงว่าทำไมพระเจ้าผู้รักเราอนุญาตให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราหากพยายามเข้าใจมันไม่มีทางเข้าใจเพราะว่าความคิดของพระเจ้าวิธีของพระเจ้าความเข้าใจของพระเจ้าสูงกว่าเรามากนักเรารับรู้ได้เพียงแค่สิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับเราสำหรับคนที่กำลังพบกับความทุกข์ความกังวลแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าอนุญาตให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณคุณก็ไม่เข้าใจหรอกไม่มีทางเข้าใจด้วยวิธีของพระเจ้าสูงเกินไปแต่คุณสามารถเข้าใจเท่าที่พระองค์เปิดเผยและพระองค์เปิดเผยว่าอะไรรู้ไหมครับพระองค์เปิดเผยว่าพระองค์จะทรงช่วยคุณที่พระองค์ทรงรักเนี่ยให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งพระองค์เปิดเผยว่าพระองค์มีแผนการในชีวิตของคุณเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพไอ้ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเป็นแผนเพื่อจะให้เกิดความหวังใจเพื่อให้มีอนาคตที่ดีสำหรับคุณเอาละเราคงไม่เข้าใจหรอกเหมือนกับเราไม่เข้าใจพระเจ้าตวงน้ำได้ยังไงสร้างโลกได้ยังไงกำหนดขอบเขตของทะเลได้ยังไงเราเข้าใจเฉพาะสิ่งที่พระเจ้าสำแดงแก่เราเพราะนั่นคือปัญญาที่แท้จริงที่พระเจ้าประทานให้กับเราดังนั้นเราก็เชื่อในปัญญานั้นว่าโอ้ใช่ฉันขอเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันนั้นกลายเป็นผลดีอย่างแน่นอนแล้วเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ผู้โง่เขลาพยายามอธิบายปัญญาของพระเจ้าเขากลับยิ่งโง่ลงไปเรื่อยๆเมื่อเราเริ่มพยายามอธิบายว่าเหตุนี้เกิดขึ้นกับเราหรือเกิดขึ้นคนนั้นก็เพราะว่าอ๋อเราทำบาปเยอะเกินไปเราก็อย่างนั้นหรือพระเจ้าไม่รักเราหรือเราอธิษฐานน้อยเกินไปหรืออะไรเมื่อคนโง่เขลาพยายามอธิบายพระเจ้าผู้ทรงปัญญาใหญ่ยิ่งว่าทำไมพระองค์ทำเช่นนั้นคำอธิบายของเขามักจะไม่ได้เรื่องกับยิ่งแสดงความโง่เขลามากยิ่งขึ้นไปอีกด้วยซ้ำไปอากูถามตอนท้ายในข้อนี้บอกว่าผู้นั้นชื่ออะไรรู้ไหมข้อนี้ ไม่ใช่เป็นคำถามแต่เป็นการสะท้อนบอกให้รู้ว่ารู้ไหมคุณรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริงไหมเพราะผู้นั้นน่ะก็คือพระยาเวห์ก็คือพระเจ้าของเราในสมัยโบราณวรรณกรรมโบราณตอนสมัยนั้นนะฮะการที่พูดว่ารู้จักชื่อของพระเจ้าหมายถึงการเข้าใจพระลักษณะและฤทธานุภาพของพระองค์เหมือนกับเวลาเขาสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยสรรเสริญพระนามของพระเจ้าอ๋อสรรเสริญพระลักษณะฤทธานุภาพและความเป็นพระเจ้าของพระองค์ดังนั้นอากูถามว่าคุณรู้ไหมผู้นั้นชื่ออะไรก็คือว่าคุณรู้จักพระลักษณะของพระองค์ไหมคุณเข้าใจฤทธานุภาพของพระองค์ไหมและบุตรชายของผู้นั้นชื่ออะไรตอนอากูถามอากูคงไม่เข้าใจความล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนี้เพราะว่าตอนนั้นเขาก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่าในพระคัมภีร์เดิมจนถึงสมัยนั้นเนี่ยพระเจ้าไม่มีบุตรเนาะเขาไม่เข้าใจเขาเป็นรู้จักแต่พระยาเวห์พระเจ้าแต่สมัยนี้เราเข้าใจละนะครับว่าอ๋อพระบุตรของพระเจ้าก็คือพระเยซูคริสต์ซึ่งพระองค์เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็สำแดงความเป็นพระเจ้าพระลักษณะของพระเจ้าให้กับมนุษย์ได้เข้าใจแต่แค่อากูพยายามบอกจากบริบทในข้อนี้บอกว่ามนุษย์เอ๋ยพวกเราเอ๋ยพี่ๆน้องๆเอ๋ยเราช่างไม่เข้าใจพระเจ้าเลยถ้าพระเจ้ามีลูกซึ่งเขาไม่รู้ว่าพระเจ้ามีพระบุตรคือพระเยซูลูกชื่ออะไรก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหมอย่าว่าแต่พระองค์ทำอันนี้อย่างไรเป็นยังไงอย่าว่าแต่ว่าเรามีปัญญาเทียบเท่ากับพระองค์ได้ไหมโอ้แค่รู้จักกับพระองค์หรือเปล่ารู้หรือเปล่าว่าลูกของพระองค์ชื่ออะไรแล้วเขาก็จบลงด้วยประโยคประชดว่าท่านต้องรู้แน่แต่สรุปว่าไม่รู้ท่านเนี่ยไม่รู้มนุษย์เราอย่างเราเนี่ยไม่มีทางรู้ปัญญาที่แท้จริงจากพระเจ้าได้เลยผู้นั้นชื่ออะไรผู้นั้นพระนามของพระองค์คือพระยาเวห์ข้อนี้จึงบอกให้เราเห็นว่าใช่เราไม่มีทางเข้าใจปัญญาของพระเจ้าได้เพราะว่าพระองค์ทรงฤทธานุภาพสูงสุดและทรงพระปัญญาล้ำเลิศเราไม่มีทางขึ้นไปเอาปัญญามาเองได้ปัญญาที่แท้จริงเท่าที่มนุษย์จะรับรู้ได้ก็คือเป็นปัญญาที่พระเจ้านำมาสำแดงแก่เราซึ่งการสำแดงนั้นผ่านทางพระเยซูคริสต์เปิดเผยผ่านทางพระคำของพระเจ้าดังนั้นให้เราอ่านยึดมั่นและรักพระคำของพระเจ้าตลอดชีวิตของเรา